สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อคลิป มีอยู่ว่า นางฟ้าผู้พิทักษ์ ของคุณกำลังช่วยสนับสนุนหรือช่วยแก้ไขปัญหา หรือช่วยเหลือคุณในด้านใดเรื่องใดอยู่ในตอนนี้ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกนะคะ มีหัวข้อเกี่ยวกับเหมือน เทพประจำตัว นางฟ้าที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีความเมตตาเป็นพลังงานของเฟมินีน จึงเรียกว่านางฟ้านะคะ นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณเนี่ยแบบลักษณะแบบนี้เลย ลักษณะแบบหน้าไพ่เลยกำลังจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนหรือ หนุนนำคุณในเรื่องใด มาให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอดูพลังงานของ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ The Hierophant กับ แปดไม้เท้า ตอนนี้เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันดูราบรื่นขึ้นนะสำหรับคุณน่ะ ถ้าที่คุณสังเกตได้ว่าคุณมีใจเย็น ใจเย็นขึ้นแล้วก็มีความนิ่งแล้วก็ เป็นคนใจดีช่วงนี้มีความสุขกับการใช้ชีวิต เอาศีลธรรมอันดีงามทั้งหลายแหล่ที่คิดว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเองได้พัฒนาเหตุปัจจัยดีๆอ่ะคุณรู้เหตุปัจจัยดีๆอะไรที่ทำให้คุณได้เติบโตขึ้นอ่ะคุณกำลังใช้สิ่งนั้นในการช่วยเหลือด้วยอันดับแรกนะ แล้วมาดูซิ7ไม้เท้า4เหรียญ7ไม้เท้า4เหรียญแล้วก็ราชินีถือดาบ ใต้สำรับดูซิเป็น10ถ้วย พลังงานของคุณตอนนี้ก็โอเค4เหรียญ7ไม้เท้าก็ดูแลตัวเองดูแลตัวเองได้ครอบครัว พื้นฐานของครอบครัว ไม่ว่าอะไรจะผ่านมาจะดีหรือไม่ดีแต่ในตอนนี้คือนิ่งคือสบายใจมากๆคือมีความสุขมากๆแล้วก็เด็ดขาดกับชีวิตค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเอง เจ้าของคลิปเนี่ยวันนี้คุณมั่นใจในตัวเองมากๆที่ สร้างความเป็นตัวของตัวเองอะสื่อสารความเป็นตัวของตัวเองให้กับบุคคลรอบข้างให้กับสังคมให้กับครอบครัวของคุณได้เข้าใจเลยว่าฉันเป็นแบบนี้แหละ ฉันชอบแบบนี้คุณชัดเจนตรงเนี้ยคุณชัดเจนคุณบอกให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าคุณเป็นคนแบบนี้คุณเลิกที่จะแบบแคร์ใครแล้วอ่ะ คุณเลิกแคร์ใครแล้วเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้วก็ ไม่ไปก้าวก่ายใครแต่ห้ามให้ใครมาก้าวก่ายอะไรประมาณเนี้ยนี่คือพลังงานของคุณนะคะถ้าใช่ถ้าตรงเราไปดูกันนะคะถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็ดูได้เพราะว่า อาจจะได้ข้อความอะไรดีๆกลับไปนะคะ มาดูว่านางฟ้าประจำตัวของคุณ เทพธิดานางฟ้าประจำตัวของคุณน่ะ ท่านกำลังช่วยเหลือหรือเกื้อหนุนหรือ ช่วยให้คุณแก้ปัญหาในเรื่องใดอยู่ให้แม่หมอได้รู้ข้อความนะคะจากไพ่สำรับนี้1ดาบ Justice ว้าว The Hierophant เมื่อกี้เลย เหมือน เดี๋ยวแม่หมอขอ โอเค The Hierophant นะคะ The Tower พลังงานดีมากเลย เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว แล้วก็ The Moon กล้าหาญ กล้าหาญชาญชัย และค่อนข้างพูดจาแบบ ในตอนนี้นะ ใครก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครกล้าแตะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครกล้าแตะ เขาไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ย อย่ายุ่งกับคุณเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอ คล้ายๆว่าการพูดจาอะไรที่เป็นแบบว่า เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ คุณอาจจะแบบยอมรับฟังเขาอะไรอย่างเงี้ย ยอมรับฟังคนอื่นจนทำให้ตัวเองทุกข์ตัวเองเครียดแหละ พูดง่ายๆ แต่ตอนนี้คือไม่ใช่แล้วอ่ะ คือตอนนี้คือไม่ใช่แล้ว ถ้าใครมาพูดอะไรเหมือนคุณมีเหตุผล ให้เขาเข้าใจในตรงนั้นเลย ใครมาตำหนิหรือใครมาว่าหรือใครมาพูดตรงนั้นตรงนี้อะไรที่มันดูไม่โอเคสำหรับคุณ คุณก็ให้เหตุผลกับเขาไปได้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มันคืออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ จนตอนนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีใครกล้าเจรจาอะไรกับคุณ ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ นิสัยไม่ดีหรืออะไรมันไม่ใช่นะ คุณเป็นคนที่ ต้องมีเหตุผลเข้ามานะ ถึงจะคุยกันได้แบบนี้มากกว่า แล้วคุณชัดเจนกับชีวิตมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้แหละ นางฟ้า ผู้พิทักษ์ของคุณน่ะสนับสนุนเรื่องนี้มากๆเลยรู้ปะ เพราะไพ่ออกมาแต่ละใบนี่แบบ เด่นชัดมากๆในเรื่องของการตัดสินใจ เด่นชัดมากๆในเรื่องของคือคุณรู้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดอ่ะ มันมีความชัดเจน แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งกฎของความสำเร็จ คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่อีกหนึ่งกฎของความสำเร็จ คือต้องกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะตัดสินใจมันก็คือกฎ ทำไมถึงเป็นกฎ คุณเชื่อไหมว่าทุกๆความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากการที่เรากล้าที่จะตัดสินใจทำในสิ่งที่ มันเป็นเราจริงๆอะทำแล้วเรามีความสุขจริงๆ นั่นแหละความกล้าที่จะตัดสินใจ นางฟ้าของคุณก็สนับสนุนเรื่องนี้มากๆ คุณจะสังเกตว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆเลย เด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆ เพราะพลังงานของนางฟ้าประจำตัว น่าจะ กระตุ้นให้คุณได้เปิดก๊อกศักยภาพของคุณเอง ยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณชัดเจนกับตัวเองมากเท่าไหร่นะ ท่านยิ่งให้ข้อมูลหรือให้ข้อความหรือให้ความรู้กับคุณเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น รวดเร็วด้วย แล้วคุณจะเติบโตแบบรวดเร็วด้วย จริงๆปาฏิหาริย์นะมันเหมือนปาฏิหาริย์เลย The Tower เหมือนปาฏิหาริย์ได้ เพราะมันเกิดขึ้นแบบ เราไม่คาดคิดอ่ะ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณจะได้เจอปาฏิหาริย์ ท่านจะหนุนนางฟ้าประจำตัวของคุณนะท่านจะหนุนให้คุณเจอปาฏิหาริย์ที่ดีในชีวิต หลังจากนี้ต่อไปมันเกิดจากการที่คุณกล้าตัดสินใจมันเกิดจากการที่คุณกล้าที่ ปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าฉันจะเป็นคนคนนี้ฉันจะทำสิ่งสิ่งนี้แล้วสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีด้วย Justice กับ The Hierophant บ่งบอกเลยมันเป็นสิ่งที่ถูกศีลธรรมมันไม่เคยผิดศีลธรรมเลยสิ่งนี้คุณวิเคราะห์คุณพิจารณาดีแล้วว่าสิ่งนี้ไม่เป็นเรื่องที่ผิดดังนั้นฉันลุยต่อ และฉันจะทำมันได้ดีที่สุดแล้วสิ่งนี้ที่แม่หมอเห็นนะมันเป็นการสร้างประโยชน์ด้วย สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนเพราะพลังงานหรือ power ของคุณจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นคนที่สอนผู้อื่นได้ นี่แหละคือสิ่งที่ คุณอยู่ในช่วงของกระบวนการการตัดสินใจ แล้วสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้คือคุณได้ตัดสินใจลงไปแล้ว ว่าคุณเป็นแบบนี้แหละแล้วคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถทำได้ คุณสามารถทำได้ แม่หมออยากจะให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำในสิ่งที่ดีได้ ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความพิเศษในเรื่องไหนเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยทำมันไปเถอะมันคือสิ่งที่สวยงาม มันคือสิ่งที่สวยงาม ไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำดีกว่าคนอื่นหรือเปล่าหรือด้อยกว่าคนอื่นไม่ต้องเราคือเรา ไม่ว่าจะทำอะไรเราคือเราทำให้ดีที่สุดในรูปแบบของเราโดยที่เราไม่ต้องไปมองคนอื่นเขาเลยว่าเขาจะดีหรือไม่ดีขนาดไหนคุณดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ก็พอ นั่นแหละคือสิ่งที่นางฟ้าประจำตัวของคุณนางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณเนี่ย ท่านอยากจะให้คุณคิดแบบนี้มีนโยบายมีทัศนคติแบบนี้เลย ไม่ต้องไปกังวลใดๆทั้งสิ้นเลยพลังมันอยู่ที่ตัวคุณพวกเราทุกๆคนมีความพิเศษมีความอิสระตรงว่าอยู่บนโลกใบนี้ เรามีพลังพิเศษมากันทุกๆคนอ่ะเพียงแค่เราจะเปิดหรือไม่เปิดเท่านั้นเอง พลังพิเศษในที่นี้ก็แตกต่างกันออกไปอย่างที่แม่หมอบอกมันต้องเป็นพลังที่จับต้องได้มันต้องเป็นพลังที่สร้างประโยชน์ได้ พลังพิเศษจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณในปัจจุบันจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณในกายภาพนี้พลังพิเศษของคุณจะสามารถเกื้อหนุนให้คุณมีความมั่งคั่งไม่มีความขาดแคลนใดๆเลย นั่นเท่ากับคุณได้คอนเน็กกับ จิตจักรวาล จะเรียกอะไรก็ได้อะ มันเป็นจิตที่แบบ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดอะถ้าคุณสัมผัสได้ถึงพลังงานของจิต พลังของภูมิปัญญาพลังของสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดเราสามารถเพิ่มเติมความรู้ของเราได้ตลอดเวลาคุณจะสนุกกับการใช้ชีวิตแม่หมอบอกมาตลอดในช่องของแม่หมอว่าถ้าคุณ เข้าใจกฎต่างๆบนโลกใบนี้กฎแห่งสัจธรรมเนี่ยคุณจะสนุกกับการใช้ชีวิตมากๆคุณจะไม่ ไปฟูมฟายกับอะไรเลยว่าคนนู้นคนนี้คนนู้นดีกว่าคนนี้ด้อยกว่าคนนู้นว่าคนนี้ว่าเฮ้ยเลิกแคร์ คุณจะเลิกแคร์เลยเป็นตัวของตัวเองเฮ้ยมันมีความสุขมากแล้วเนี่ยสิ่งที่ นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณอ่ะ เขากำลังกระตุ้นกำลังหนุนคุณให้คุณเป็นตัวของตัวเองมากๆเลย แล้วที่แม่หมอไม่ต้องบอกเลยว่าต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนะอะไรเนี่ย Justice กับ The Hierophant บ่งบอกเลยคุณมีทิศทางที่ดี คุณมีทิศทางที่จะช่วยเหลือผู้อื่น มันคือสิ่งที่ จักรวาลต้องการ มันคือสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการ พลังงานของคุณคือสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการจำไว้นะ อย่าด้อยค่าตัวเองเฮ้ยมันจะใช่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่นะ คุณมีพลังงานที่ดี พลังงานอ่ะมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่มันมองไม่เห็นมันคือพลังงาน ดังนั้นการที่ยิ่งคุณมี ความคิดหรือทัศนคติในแนวบวกที่สุดคุณจะส่งพลังงานเนี่ยแบบ ไกลมากๆอ่ะเหมือนคำพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอะไรอ่ะ ดอกไม้กลิ่นหอมของดอกไม้ใดไม่เท่ากลิ่นของศีลกลิ่นของความดีน่ะมันขจรกระจายไกลออกไปไกลบางทีทั่วโลกเลย โดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะโดยที่คุณมองไม่เห็น บางครั้งเนี่ยตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยแม่หมอจะให้คุณสังเกตถ้าคุณมี พลังจิตที่เป็นบวกมากๆเนี่ยพลังงานที่ดีมากๆโดยที่คุณไม่เคยตัดสินใครเลยมีความมั่นใจในตัวเองมีความรู้สึกว่า คุณทำงานในสิ่งที่คุณรักแล้วก่อประโยชน์กับคนอื่นได้เนี่ย มันสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณแล้วคุณทำให้ power ของคุณมันมากขึ้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะไปเดินห้างไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตามนะ ทุกคนตรงนั้นน่ะเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ไม่ทราบแต่เขาจะได้รับความรู้สึกดีๆ เนี่ยตรงนี้มันเป็นความพิเศษที่แม้กระทั่งตัวคุณก็อาจจะยังไม่รู้ แต่สิ่งวันนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆบางทีเราเข้าไปในสถานที่หรือใครในสถานที่ใดสักที่หนึ่งที่เรารู้สึกแบบดีมากๆเลยอะที่เรารู้สึกว่า ทำไมที่นี้รู้สึกอบอุ่นจังอะแสดงว่ามีบางคนบางท่านหรือหลายๆคนที่มีพลังงานดีๆอยู่ตรงนั้นเราจึงรู้สึกดีเราจึงรู้สึกอบอุ่นใจและให้รู้ไว้เลยว่าคุณคือหนึ่งในคนคนนั้นคุณคือหนึ่งในพลังงานนั้นๆพยายามรักษาพลังงานดีๆของตัวเองทัศนคติที่ดีพลังงานบวกมันจะสร้างประโยชน์ให้กับคุณอย่างน่าอัศจรรย์ใจโดยที่คุณเลิกต่อต้านความรู้สึกข้างในอาการต่อต้านเนี่ยมันมีกันทุกคนเพราะแม่หมอก็เป็นบางครั้งอ่ะความรู้สึกที่เรากำลังจะคิดตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะมีช่วงของจิตใจของเราอ่ะที่มันแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอเฮ้ยมันจะใช่เหรออุ้ยมันกลัวเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการต้านของตัวเราเองการเตะตัดขาตัวเองอะไรแบบเนี้ยเราก็พยายามแบบดูแล้วว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะดูแล้วเราไม่ได้อะไรนะแต่สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันคือสร้างประโยชน์นะโอเคสู้กับความการต้านในใจของเราถ้าสู้กับการต้านในใจของเราก็โหคุณจะ fulfill มากๆแล้วความรู้สึกของคุณมันจะยิ่งใหญ่ เรียกว่าปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์ใจจะเกิดขึ้นกับคุณ นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณกำลังจะสร้างช่วยร่วมสร้างปาฏิหาริย์ ความมหัศจรรย์ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะคะมาดูซิ ขอให้ไพ่ของแม่หมอช่วยแย้ม หรือแง้มบอกสักหน่อยนะคะว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะคือเรื่องอะไร ราชาถือถ้วย ว้าว อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า สวยงามมาก เดี๋ยวแต่กล้องแม่หมอจะไม่ค่อยโฟกัสเลย เดี๋ยวขอ โอเค ไพ่ใบนี้สวย สวย สวยทุกใบ แต่แม่หมอสะดุดตาไพ่ใบนี้มาก ราชาถือไม้เท้า แล้วก็9เหรียญ ราชาถือไม้เท้า9เหรียญ ดูสิ คุณเห็นไหม คุณเห็นแต่ละใบไหม ที่ออกมา ราชาออกมาถึง3ใบ ราชาถือถ้วย ถือไม้เท้า ถือเหรียญ แล้วก็9เหรียญเข้ามาประกบสมทบเข้าไปอีก อัศวินถือไม้เท้า โอ้ เดี๋ยวไพ่ใบนี้ The Lover เดี๋ยวแม่หมอปิด The Lover ไปก่อนนะ โอเค ให้เห็นแค่นี้นะ ใต้สำรับเป็น The Lover นางฟ้าผู้พิทักษ์ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณเชื่อไหม คุณจะอึ้ง คุณจะอึ้งกับความสามารถของตัวเองอะ เฮ้ย ทำไมเก่งขนาดนี้ ทำไมตัวเองเก่งขนาดนี้ ทำไมฉันเก่งขนาดนี้ แล้วคุณจะเลิกสงสัย พอสักพักหนึ่งคุณจะเลิกสงสัยว่าทำไมคุณเก่ง แล้วคุณจะอยากหาความรู้เพิ่มเติมอีก คุณจะอยากจุดประกายความสามารถของตัวเองอีก พอเริ่มสนุกแล้ว เหมือนเป็นการดึงดูด เหมือนเป็นการเปิดก๊อก เหมือนเป็นการได้กระเทาะเปลือกของตัวเองแล้วได้เห็นแล้วว่า เอ้ย คนเรามีศักยภาพ โดยที่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเลย เราลองภูมิใจในตัวเอง แล้วคุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ตรงนี้ คุณไม่ธรรมดา แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณไม่ธรรมดา ราชาออกถึง3ใบ เท่ากับดิน ธาตุดิน คือราชาถือเหรียญนี่คือความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เงินทอง 9 9 9 เหรียญกับราชาถือเหรียญเนี่ย คุณเชื่อเถอะว่าเงินจะเข้ามาหาคุณ ความมั่งคั่งจะเข้ามาหาคุณ ทั้งๆที่คุณก็บอกว่าไม่อยากได้นะ โอเค ชีวิตมีความสุขแล้วนะ ไม่อยากได้นะ แต่บังเอิญว่าไอ้จุดที่คุณทำอ่ะ ไอ้จุดที่คุณตัดสินใจอ่ะ ไอ้จุดที่คุณแบบกล้าลงมือทำจริงๆอ่ะ ตรงนั้นน่ะมันสร้าง มันเป็นผลพลอยได้ที่จะนำความมั่งคั่งมาให้คุณ มันสร้างพลัง แล้วก็สิ่งที่จักรวาลชอบที่สุดคือการช่วยเหลือ การช่วยเหลือโดยที่ตัวเองไม่เดือดร้อน การช่วยเหลือแบบเอาพลังของตัวเองไปช่วยเหลือคนอื่นน่ะ สิ่งดีๆตรงนี้จักรวาลไม่ให้คุณขาดแคลนแน่นอน คุณเชื่อไหมหมอ ถ้าคุณทำถูกจุดแล้ว จักรวาลไม่เคยส่งความขาดแคลนให้คุณ เพราะคุณจะรู้สึกเต็ม เพราะคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วก็สามารถสร้างคุณค่าได้อีกมหาศาล นั่นแหละมันคือความมหัศจรรย์ที่คุณจะได้รับ แม่หมอว่า power มากๆเลย ถ้าเจ้าของคลิปนี้สุดยอดอะในวันนี้คือมันมีความสุดยอดมากๆ ทำให้คุณได้มีความสุข ทำให้คุณได้เข้าใจถึงว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้ แล้วทำให้คุณได้อยากที่จะลุยต่อ เดินหน้าต่อ มี passion กับสิ่งที่ตัวเองทำต่อไล่ล่าความฝันของตัวเองแล้วมีความสนุกสนาน สองใบเนี้ย สองใบนี้ แม่หมอจะไม่โชว์ จริงๆก็อยากโชว์สองใบนี้นะจริงๆก็อยากโชว์เพราะตรงเนี้ยที่แน่นอนที่เด่นชัดมากๆเลยอ่ะคุณจะได้ความมหัศจรรย์ทั้งงานทั้งเงินอ่ะมันจะตอบโจทย์กันหมดอ่ะถ้าโชว์ทั้ง4ใบเนี่ยแล้วใบนี้คืออัศวินถ้วยเนี่ยคือความสุขอยู่แล้วไม่ใช่อัศวินถ้วยราชาถ้วยเนี่ยคือความสุขที่แบบเต็มเปี่ยมอยู่แล้วคือแน่ใจและชัดเจนกับตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองมีความสุขในเรื่องไหนก็ทำ แต่สิ่งที่มันจะได้กลับมามันมีอยู่3ความมหัศจรรย์เดี๋ยวแม่หมอจะขยายให้แต่อยากให้รู้ไว้เนี่ยอันนี้คือความมั่งคั่งแน่นอนที่คุณจะได้รับไว้เลยถึงคุณจะไม่รับมันก็มา ถึงคุณจะไม่อยากได้มันก็มาแล้วมันจะมาแบบ ที่คุณไม่คาดคิดอ่ะ คุณคิดว่าโอเคคุณคิดว่าคุณจะได้แค่ ยกตัวอย่างสมมติคุณคิดว่าคุณจะได้แค่1 ล้านบาทอย่างเงี้ย แค่1 ล้านบาทก็พอละ แต่มันกลับมาถึง5 ล้านหรือ3 ล้านหรืออะไรก็ได้ที่มันมากกว่าสิ่งที่คุณคิด แม่หมอจะยกตัวอย่างตัวเลขเฉยๆนะไม่ต้องตกใจถ้าบางคนมีความฝันหรือมีความปรารถนาอะไรก็ตามแนวนั้นเลยแต่มันจะได้มากกว่ามันจะเหนือความคาดหมายในเรื่องของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ที่แม่หมอโดดเด่นที่สุดก็คือตรงนี้ทำไมถึงเตะตาทำไมถึงอยากที่จะเอามาบอกกับคุณก็เพราะว่าคุณมี passion อะ ในตรงนี้คนเรานะถ้ามี passion ถ้ามีไฟกล้าตัดสินใจและกล้าลงมือทำนะคุณเชื่อไหมคุณจะไขว่คว้าความสำเร็จได้ทุกเวลา คนเราถ้ามีความรู้สึกว่าอยากได้อยากรวยอยากมีอยากทำดีอยากทำนู่นทำนี่แต่เราไม่มี action อะไรเลยอะคนคนนั้นก็จะไม่สามารถที่จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเลยทั้งๆที่เขาอะพยายามที่จะบอกว่าเขาไม่มีเวลาเขาไม่มีโอกาสแต่จริงๆเขาไม่ให้โอกาสและไม่ให้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นแต่คุณไม่ใช่ คุณจะมีโปรเจกต์หรือมีความคิดอะไรเข้ามาในหัวคุณจะให้โอกาสและให้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นและได้ทำสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่คุณปรารถนามันจึงเข้ามานี่แหละคือ สำคัญมากๆวันนี้เดี๋ยวจะ มีเขาเรียกว่าเป็นไกด์นำทาง3หัวข้อที่จะบอกกับคุณในวันนี้นะคือความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนี่ก็แบบ จริงๆคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ววันหนึ่งอ่ะคุณจะแบบ นึกถึงคำแม่หมออ่ะสิ่งที่แม่หมอบอกเฮ้ยมันจริงเว้ย มันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วมันจะเป็นกุญแจสำคัญ keyword ในวันนี้ที่แม่หมอจะให้คุณไปอันดับแรกเลย ทุกคนนะแม่หมอว่าทุกคนต้องการความสุขต้องการความมั่งคั่งความร่ำรวยต้องการไขว่คว้าสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคน เป็นคลิปสาธารณะแม่หมอจะบอกก่อนบางคนต้องการเงินเพราะว่า มีเงินแล้วจะได้มีความสุข บางคนคิดแบบนั้นมีเงินแล้วจะได้มีความสุข มีเงินก่อนความสุขถึงจะมา อ่ะแล้วถ้ามีบางท่านบางคนที่เป็น FC แม่หมอเขาก็มีเงินแล้วอะแต่ทำไมเขายังหาความสุขไม่ได้ นั่นก็ไม่ใช่เกี่ยวกับเงินใช่ไหมอันนี้ขอให้เพื่อนๆนะที่รู้สึกว่าต้องการเงินเนี่ยอย่าคิดว่ามีเงินแล้วถึงจะมีความสุขนะ เพราะเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่ไม่ได้ขาดแคลนเรื่องเงินเลยแต่เขายังไม่มีความสุขเท่าที่ควรเพราะเขาอยากที่จะเติมเต็มบางส่วนที่มันขาดหายไปในชีวิตของเขา ดังนั้นแม่หมอการันตีได้เลยว่าคนเราอ่ะมีเงินไม่ใช่มีความสุข แล้วไม่มีเงินถึงจะมีความสุขก็ไม่ใช่อีกคุณเข้าใจไหมให้คุณมองให้ดีให้คุณเปิดใจให้คุณเปิดก๊อกอันนี้มันเป็นกุญแจสำคัญสิ่งสำคัญที่สุด keyword แรกคือที่มันจะนำอะไรทุกอย่างมาให้อ่ะ คือพลังงานที่ดีคือความสุข ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตมีความสุขอ่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตมีความสุขมันคือกุญแจดอกแรก แล้วบางคนที่บอกว่ามันจะมีความสุขได้ไงถ้าไม่มีเงินอีก แสดงว่าคุณกำลังไล่ล่าเงินเงินกำลังวิ่งหนีคุณอยู่ ทำตัวให้เงินวิ่งตามคุณสิ คนที่เงินวิ่งตามก็คือคนที่มีความสุขคนที่มี energy ที่ดีแม่หมอจะบอกทุกๆคลิปแล้วครูอาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณท่านก็จะบอกตลอดเวลารวมถึงพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าให้เรามีจิตที่ผ่องใสมีจิตที่คิดดีมีจิตที่คิดบวก ไม่ว่าจะเป็นกูรูคนใดในโลกใบนี้ล้วนแต่บอกต้นเหตุแห่งความสุขก็คือการที่คุณเป็นฐานแห่งความสุขจิตใจของคุณมีพลังงานที่ดีจิตใจของคุณมีพลังบวก แม่หมออยาก จะชี้แจงแต่มันต้องเป็นชั่วโมงสำหรับเพื่อนๆบางท่านที่ยังหาข้อ แก้ไขในความสุขในชีวิตไม่ได้เนี่ยจริงๆมันยากสำหรับถ้าคนที่มีการต้านอยู่เราต้านตัวเราเองด้วยแล้วเราต้านคนอื่นด้วยเนี่ยเรามีเหตุผลของตัวเราเองอะเรารู้ว่ามันเหตุผลของตัวเรามันถูกก็ฉันเป็นนี่ไงก็ฉันนู่นนี่เนี่ยนี่คือเหตุผลของตัวเองแม่หมอเข้าใจพวกคุณนะเพราะแม่หมอก็ผ่านมาหมดแล้ว ไม่ใช่โอ้แม่หมอเธอไม่เดือดร้อนเธอก็ไม่เข้าใจฉันหรอกอะไรเงี้ยแม่หมอผ่านมาหมดแล้วถ้าเป็นเพื่อนๆเก่าๆจริงๆจะรู้ว่าชีวิตแม่หมอไม่ได้ว่าสวยงามแล้วยิ่งแบบ เอาจริงๆอะแม่หมอก็ไม่อยากเล่าชีวิตแต่คือบอกง่ายๆนะแม่หมอเข้าใจพวกคุณทุกคนคนที่ป่วยคนที่จนคนที่ ตกอับ คนที่ความรักอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอถึงอยากที่เนี่ยถึง หน้าที่ของแม่หมอคือมาทำให้พวกคุณได้เห็นว่าคือความสุขคือพลังงานดีๆเก็บได้จากธรรมชาติต้นไม้สายลมแสงแดดลมหายใจ เอาความสุขตรงนี้ การได้ดูหนังได้ดูซีรีส์ที่เรามีความสุขการได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่วันนี้ฉันอยากทำกับข้าวฉันอยากกิน ผัด เขาเรียกอะไรอ่ะผัดถั่วงอก ใส่เต้าหู้ ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ อะไรแบบเนี้ย ฉันจะทำผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้แล้วหั่นพริกแกว ใส่น้ำปลาหรือใส่ซอสอะไรก็ได้ไว้เป็นเครื่องเคียงให้ลูกๆได้กินให้ตัวฉันได้กินให้สามีให้ภรรยาได้กินอะไรก็ตามแล้วคุณได้ทำสิ่งนั้นแล้วเอามาวางแล้วได้กินนั่นคือความสำเร็จนั่นคือความสุขที่คุณหยิบจับได้ในแต่ละวัน อย่าลืมนะ ถ้าเราไม่มีความสุขในชีวิตเราอยู่ไม่ได้จริงๆนะแต่คุณไม่ได้มองความสุขที่มันมีเท่านั้นเอง คุณเลือกที่จะบางทีมันทุกข์เราเลือกที่จะมามองในสิ่งที่เราขาดอะ เราไม่ได้มองในสิ่งที่เรามีดังนั้น keyword แรกคือเราต้องมองในสิ่งที่ดี มองในสิ่งที่เรามี แม่หมอจะสอนตลอดเลยเราต้องมองในสิ่งที่ดีมันคือกุญแจดอกสำคัญ แล้วแม่หมอเชื่อได้ว่าทุกคนมีดีในรอบตัวของคุณเนี่ยมีดีมีโทรศัพท์ดูมีอินเทอร์เน็ตมีข้าวกินมีที่พักอาศัย ทุกอย่างมันมีทรัพยากรรอบตัวที่เพียงพอแต่สิ่งที่ขาดคือเรารู้สึกว่าเราอยากได้อย่างตรงนู้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขเราต้องฐานเราก่อนฐานมีความสุขก่อนแล้วกุญแจดอกที่2ก็คือ 1คุณต้องมี energy ที่ดีมีพลังงานที่ดีมีความสุขที่สุดแล้ว2คุณจะต้องตัดสินใจ กล้าตัดสินใจที่จะมี action กล้าตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก มันคือจุดที่สำคัญมากๆถ้าเรามีความสุขโอ้ฉันมีความสุขเฉยๆเนี่ย แต่เราไม่ทำอะไรเลยเราอยู่บ้านเฉยๆเรามีความสุขเฉยๆเราก็ส่งพลังงานดีๆนะทีนี้จักรวาลพอเรามีความสุขแล้วปุ๊บเนี่ยจักรวาลส่งมาเลยว่าเธอจะต้องไปทำไอ้นั้นนะเนี่ยวันนี้เธอคุณนั่นแหละมีความคิดขึ้นมาปิ๊งแวบเลยว่า จะต้องไปทำสิ่งนั้นนะจะต้องไปทำสิ่งนี้นะ อย่างแม่หมอยกตัวอย่างแล้วกันว่าโอเคมีความสุขดีอะไรดีปุ๊บพอนั่งสมาธิบ่อยๆอะไรบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะพอมันมีปิ๊งแวบเข้ามาเราจะต้องสอนอ่านไพ่นะโอเคเราจะต้องสอนอ่านไพ่มันปิ๊งแวบเข้ามาแล้วทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราจะมี passion กับมันหรือเปล่ามันมีแรงต้านเข้ามาว่าโอ้ยเดี๋ยวเราจะสอนไม่ดีนะเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ไม่เข้าใจนะนู่นนี่นั่นไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเอานู่นนี่อะไรหลายๆอย่างอ่ะพอแม่หมอคือมีแรงต้านตัวเองได้แป๊บเดียวอ่ะ ด้วยความรู้สึกว่าเราจับตัวเองได้เราจับความรู้สึกของตัวเองได้ว่าเรากำลังต้านความเรากำลังต้านพลังของจักรวาลเรากำลังต้านสิ่งที่จักรวาลบอกว่าเธอสามารถทำได้เนี่ยพอทีนี้รู้ตรงนั้นปุ๊บก็ตัดสินใจเอาทำ เดี๋ยวจักรวาลจะดึงคนที่เหมาะสมเข้ามาเองเดี๋ยวจักรวาลจะดึงคนที่พร้อมที่เขาจะรับข้อมูลของแม่หมอเองหน้าที่ของแม่หมอคือการลงมือทำในสิ่งนี้แล้วส่วนที่เหลือปล่อยวางให้จักรวาลเป็นคนจัดสรรให้จักรวาลเป็นคนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นคนดึงพวกคุณเข้ามาเองว่าใครอยากจะสนใจเรียนก็มาแม่หมอจะไม่ได้โปรโมทอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแม่หมอจะทำคือมีหน้าที่ทำตรงนี้ด้วยความสบายใจ ไม่มีความบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ในเรื่องที่แม่หมอได้รู้แม่หมอก็คือ มีความสุขแหละแม่หมอสอนไปหมดเปลือกแล้วที่เหลือพวกคุณไปช่วยกันกระเทาะเปลือกอีกทีนึงอะไรแบบนี้คือมันก็ผ่านกระบวนการการที่เราปล่อยวางกับทุกอย่างทีเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันจะราบรื่น นี่คือความมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นที่แม่หมอจะยกตัวอย่างให้กับคุณ นี่คือความมหัศจรรย์แล้วคุณก็จะเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่ว่าคุณจะไปสอนอ่านไพ่นะ หมายถึงว่าไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรอ่ะ คุณจะได้สิ่งที่ มันมีความสุขที่สุดมันเป็นความมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่คุณตามหามาเนิ่นนานแล้วก็อ๋อ อย่างนี้นี่เองโอ้โหจะ50อยู่แล้วจะ60จะ40หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตั้งนานไม่เจอตอนนี้ได้เจอแล้วนั่นแหละคือความเป็นคุณ มาให้ไพ่สำรับนี้นะคะช่วยบอกเพิ่มเติมอีก3ใบ ช่วยบอกเพิ่มเติมอีก3ใบนะคะ คำแนะนำจากนางฟ้านะคะ นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณ นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณเขาก็ทำงานร่วมกันกับจักรวาลนี่แหละ จักรวาลหรือพระเจ้าก็ได้ที่เราแล้วแต่ว่าเราจะเรียกนะ แต่คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ความชัดเจนแจ่มแจ้ง เคลียร์ karma เคลียร์กรรมเก่า เดี๋ยวแม่หมอจะบอกขอ3ใบ แล้วก็ไพ่ใบนี้ ที่ใดมีความตั้งใจที่นั่นมีเส้นทางของคุณเสมอ อีกหนึ่งใบนะคะอีกหนึ่งใบความซื่อสัตย์สุจริตเป็นนโยบายที่ดีที่สุดโอเคไพ่อยากจะบอกอะไร ขอใต้สำรับอีกหนึ่งสวยมากไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยว่าคุณมีภารกิจคุณมี mission คุณถูกเรียกมาเพื่อทำภารกิจบนโลกใบนี้เห็นไหมคุณมี mission กับโลกใบนี้คุณถูกเรียกมาไม่มีความบังเอิญอยู่แล้วคุณมีเป้าหมายแล้วถึงว่ามันเป็นเป้าหมายที่แบบโหไพ่ออกมาแต่ละใบมันยิ่งใหญ่มากๆเลยอะเคลียร์กรรมเก่าโอ้ยฉันมีกรรมฉันคงทำไม่ได้ฉันอะไรเคลียร์ไปเลยคุณเริ่มต้นอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันสำคัญที่สุดสำหรับคุณคุณจำเอาไว้ว่าปัจจุบันสำคัญที่สุดคุณจะต้องชัดเจนว่าฉันจะเริ่มต้นชีวิตฉันจะเคลียร์ทุกอย่างจำที่แม่หมอบอกไว้ว่าองคุลิมาน่ะให้คุณไปหา keyword องคุลิมาที่แม่หมอใช้ได้ตลอดเวลาคือเคลียร์ทุกอย่างเราไม่ต้องไปโทษสิ่งต่างๆที่เราเจอว่า มันคือสิ่งที่นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นปัจจุบันใหม่เคลียร์พลังงานของตัวเองใหม่เคลียร์สิ่งต่างๆที่คิดว่าโอ้เราจะ มันทำให้เราได้ก้มหัวตลอดเวลาสิ่งนั้นนะไม่เอาเลยแม่หมอบอกไม่เอาเลยฉันมีอิสระ เราสามารถทำอะไรก็ได้เราสามารถพูดอะไรก็ได้เราสามารถสร้างประโยชน์ในสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันคือต้องสร้างประโยชน์ถ้าเราไปพูดไม่ดีมันก็เกิดโทษกับตัวเองเราก็ทุกวันใช่ไหมแต่ในทุกๆวันที่เราสร้างประโยชน์มันมีแต่พลังงานดีๆเข้ามาแน่นอนให้คุณพิจารณาแบบนี้แหละว่าเราทำถูกทางไม่ถูกทางตรงที่ว่าความสุขมันเข้ามาพลังงานของเรามันเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้น ตั้งใจทำ สิ่งใด มันมีความตั้งใจสิ่งนั้นนะมันจะเหมือนถนนของคุณนะมันจะแบบ โรยด้วยกลีบกุหลาบไปเลยอ่ะคุณตั้งใจทำคุณมีความตัดสินใจและคุณได้ตั้งใจทำและคุณก็ปล่อยวางในสิ่งที่ทำแล้วเพราะคุณรู้แล้วเป้าหมายของคุณคืออะไรคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำจะสร้างประโยชน์ได้แน่นอน คุณก็ปล่อยทีเนี้ย คุณจะเข้าใจว่าชีวิตของคุณไม่มีทางตันนะมันจะมีเส้นทางให้คุณได้เลือกเดินไปในชีวิตข้างหน้าเสมอ แล้วเป็นเส้นทางที่คุณเดินแบบเหมือนกลีบกุหลาบเรายิ้มไปตลอดเวลาเราก็ถึงแม้ว่ามันจะมีตรงนู้นตรงนี้บ้างมันก็คือความสนุกในการใช้ชีวิตอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่จักรวาลหรือนางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณท่านอยากจะสื่อสารด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ มันจะต้องซื่อสัตย์กับงานที่เราทำด้วย ซื่อสัตย์กับ โลกใบนี้ด้วย ซื่อสัตย์ก็คือเราจะต้อง justice อะรู้แน่ชัดแล้วเราไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีให้กับเขา เราไม่ได้ไปผิดศีลห้าเลยแม่หมอจะสอนให้คุณดูศีลห้าเป็นหลักนั่นแหละ ให้เป็นเกราะป้องกัน เพราะบางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปเราจะพลาด เราจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าก็ดูศีลห้าเนี่ยแหละ ถ้าในศีลห้าเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราสิ่งที่เราทำมันผิดศีลห้าเลยทำไปเลย ลุยเลยแล้วคุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ คุณมี mission คุณมีภารกิจลงมา คุณไม่ต้องสงสัยตัวเองเลยว่าทำไมคุณถึงมีความต้องการจะทำหรือจะเรียนรู้หรือจะอะไรบางอย่าง มาก ๆ เนี่ย คือจิตวิญญาณข้างในของคุณมันกระตุ้นเตือนคุณ ให้คุณได้ลงมือทำได้แล้ว ให้คุณได้ลงสนามที่แบบ คุณตั้งใจที่จะมาทำอ่ะ นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณอาจจะมากระตุ้นด้วยอ่ะมาได้แล้วนะ มาได้แล้ว เดินเส้นทางนี้ได้แล้ว อะไรดีๆ รออยู่นะ รอเจอตัวอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะดูมี power มากๆเลยอะแม่หมออ่านไปก็ดูแบบโอ้โหพลังพลังพลังมา แสดงว่าคุณนี่จะต้องแบบพลังแบบเต็มร้อยแน่นอน นะคะ ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมรับฟังขอบคุณมากค่ะ